สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดา วันนี้เวลา 17:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดา ณ เมรุวัดธาตุทอง ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดอักเสบติดเชื้อ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2566 สิริอายุ 100 ปี ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดาเกิดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2465 เป็นบุตรของนายหงวนและนางพึ่งจงเจริญสุข จบการศึกษาปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษและประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี 2491 เริ่มรับราชการเป็นแพทย์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มีผลงานทางวิชาการที่สำคัญ คือเป็นบุคคลแรกในประเทศไทยที่ทำการวิจัยโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียในเด็ก และเป็นผู้ค้นพบฮีโมโกลบินผิดปกติในคนไทย ได้ตั้งชื่อว่าศิริราชฮีโมโกลบินเป็นครั้งแรกในโลก นอกจากนี้ยังทำงานให้กับสมาคมและมูลนิธิต่างๆ อาทิ ดำรงตำแหน่งประธานสภาสตรีแห่งชาติ นายกสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทย นายกสมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทย และเป็นผู้อุทิศตนทำกิจกรรมเพื่อสังคมและประเทศชาติอยู่เสมอ ทำนุบำรุงพระศาสนา และส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษามาโดยตลอด อาทิ บริจาคที่ดินให้กระทรวงศึกษาธิการเพื่อสร้างโรงเรียนศึกษานารีวิทยา บริจาคที่ดินริมถนนพัฒนาการให้แก่กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้สร้างศูนย์บริการสาธารณสุข 37 เพื่อให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์ตู้จินดาไม่มีบุตรธิดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 วันนี้เวลา 12:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันแรกโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 10 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจำนวน 1,033 คน และมอบโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่นจำนวน 5 คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีรากฐานทางการเกษตรที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศมีความพร้อมก้าวสู่ทศวรรษใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบโจทย์ของประเทศในการพัฒนาเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและบริการ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความว่าท่านทั้งหลายคงจะทราบโดยทั่วกันแล้วถึงการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศในหลายพื้นที่อันทำให้ปริมาณฝนลดลงและมีสภาพแห้งแล้งที่ยาวนาน สภาวะดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของประเทศอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการเพาะปลูกและเกษตรกรรม ดังนั้นการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรที่เน้นการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กับการปรับปรุงวิธีการทางการเกษตรที่มีประสิทธิผลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากจะได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรที่มีฐานจากภูมิปัญญาพื้นบ้านก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน จึงขอให้บัณฑิตทุกคนร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าวและพัฒนาภาคการเกษตรของไทยให้เจริญก้าวหน้าอย่างเข้มแข็งเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของประเทศอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งสิงห์ดำ วันนี้เวลา 9:49 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเททองหล่อพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งสิงห์ดำและเหรียญสิงห์หนึ่งสิงห์ดำซึ่งสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดสร้างขึ้นเพื่อระดมทุนในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมฐานรากอาคารวรพักษ์พิบูลคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนื่องจากฐานรากมีสภาพชำรุดทรุดโทรมโดยจำลองแบบมาจากพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งสิงห์ดำที่ประดิษฐานอยู่ที่หอพระของคณะรัฐศาสตร์เป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่งปางมารวิชัยจัดสร้างเมื่อปี 2539 เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสิงห์ดำโดยพระพุทธรูปมีขนาดหน้าตักกว้าง 9 นิ้วด้านหน้าประกอบด้วยผ้าทิพย์ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระอนุญาตให้เชิญตราอักษรพระนามออป.ประดับบนผ้าทิพย์ ส่วนฐานด้านหลังประดับตราสัญลักษณ์ของสมาคมส่วนเหรียญสิงห์หนึ่งสิงห์ดำจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำลงยาสีดำสีชมพูเนื้อทองคำเนื้อเงินลงยาสีดำสีชมพูเนื้อเงินเนื้อนวโลหะและเนื้อทองแดง โดยด้านหน้าประดิษฐานรูปพระพุทธรูปด้านหลังเป็นพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแบบเต็มพระองค์เป็นครั้งแรก จบข่าวในวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ